แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงของหน้าจอ กรอบและเลนส์มีความทนทาน ผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม กรอบแว่นมีขนาดบางและมีน้ำหนักเบา สวมใส่สบาย แม้ต้องใส่พร้อมกับหูฟัง ไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์ ยูทูบเบอร์ หรือต้องอยู่กับหน้าจอเป็นเวลานาน อย่าลืมให้แว่น Ophtus ดูแลดวงตาของคุณกันด้วยนะครับ สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Ophtus ใส่โค้ดสมบอย รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารแบบนี้ครับน้องๆครับแหมนะเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้นะฮะโอ้โหนะช่วงนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเหมือนจะมีพายุอะไรบางอย่างเข้ามาแน่นอนเลยนะฮะโอ้โหนะฝนตกแบบนี้นะฮะก็ทำให้เกิดนะฮะบรรดายุงนะฮะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะยังไงก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับพยายามอย่าไปอยู่ในที่มืดๆนะฮะที่ยุงเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าโดนยุงกัดมาทีนี่เราอาจจะเสี่ยงเป็นโรคไข้เลือดออกหรือว่าโรคจากยุงอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเอาละครับแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับโอ้โหนี่นะฮะตัวอะไรครับยืนอยู่ด้านหลังนะฮะโอ้โหนะหลายคนรู้แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยววันนี้พี่สมบอยจะพามาดูกันนะฮะว่าเป็นตัวอะไรนะครับก็นะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่สปอยนะครับได้รีวิวนะฮะตัวละครอย่างเจ้า Mecha Cartoon Cat เข้าไปนะฮะหรือว่า Cartoon Cat หุ่นยนต์นี่เองนะครับแม่นะฮะก็ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นในลักษณะหุ่นยนต์เช่นกันนะฮะและตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะตัวละครตัวนี้ก็คือ Mecha Siren Head โอ้โหนี่ฮะ Mecha Siren Head นะครับโอ้พี่ไซเรนเฮดเรากลายร่างไปเป็นหุ่นยนต์แล้วนะฮะโอ้โหนี่นะฮะมีปืนด้วยนะฮะสองกระบอกนะครับติดอยู่ที่หลังแบบนี้นะฮะโอ้โหนี่ฮะด้านในลำตัวนี่เหมือนจะมีพลังงานนะฮะกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะฮะอ้าวเข้าไปดูแล้วเป็นไงครับอ่ะเป็นอย่างนี้นะฮะไม่มีอะไรนะครับ อ้าวอีกแล้วครับมี Stand มาอีกแล้วนะครับ Mecha Siren Head เรานะฮะโอ้โหมี Stand แอบอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับแม่นะฮะเฮฮากันเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับและสำหรับ Mecha Siren Head นะครับก็มีมาให้เลือกกันถึง3เวอร์ชั่นด้วยกันนะฮะก็คือเวอร์ชั่นธรรมดาแบบแรกนะฮะอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น Enrage นะครับหรือว่าเป็นเวอร์ชั่นเกลี้ยวกล่อมนะครับเดี๋ยวลองดู เอาละครับยังไงครับ ดูลักษณะภายนอกนี่แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะส่วนอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชั่น Turn Off นะฮะหรือว่าเวอร์ชั่นปิดเครื่องนะฮะเอ๊ะเป็นยังไงโอ้นี่ฮะ เป็น Siren Head Mecha Siren Head ที่โดนปิดเครื่องไว้นะฮะโดนปิดสวิตช์ไว้อยู่นะฮะเลยไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็สำหรับ Mecha Siren Head นะครับแต่ละเวอร์ชันนะฮะมีเลือดเท่ากันหมดเลยนะครับที่ 65,000 HP นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับมีเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับจะลองเข้าไปสิงร่างของเจ้า Mecha Siren Head ดูนะครับว่าจะมีแอนิเมชันอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ อ้าวนี่ครับตอนนี้นะครับพี่สบอยได้กลายเป็น Mecha Siren Head เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนนะครับ วิ่งได้ไหมครับ เหมือนจะวิ่งไม่ได้นะครับแต่ว่าจะเดินได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าเรากด shift นะฮะ นะครับส่วนคลิกซ้ายจะเป็นไงครับคลิกซ้ายตบนี่นะฮะเตะนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะตบซ้ายตบขวามีหมดนะฮะ นะฮะคลิกซ้ายอาจจะมีประมาณนี้นะฮะ กระโดดได้ นี่ครับกระโดดได้นะครับเดี๋ยวเราลองคลิกขวากันดูบ้างครับคลิกขวาจะเห็นอะไร โอ้นี่ครับ โอ้โห รัวๆเลยครับ โอ้โหนี่ฮะ ยิงรัวๆลากยาวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับปืนกลของ Mecha Siren Head นะฮะ นี่นะฮะแล้วถ้ากด R จะมีอะไรครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มือแม่นาคก็มาแล้วครับโอ้โหกด R ทีมือยืดยาว โอ้โหนี่ครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนตัวละครดัสซิมใน Street Fighter กันเลยทีเดียวนะฮะแหมแต่น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้จัก นะฮะเดี๋ยวดูกันต่อมีปุ่มอะไรให้กดอีกฮะ น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ นะฮะลักษณะการเคลื่อนไหวโดยรวมน่าจะเป็นประมาณนี้แน่เลยนะครับ เอาละครับลำดับต่อไปนะครับพี่สบอยนะครับจะลองทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้า Mecha Siren Head นี้นะฮะโดยจะให้มาต่อสู้นะครับกับตัวละครนะฮะถ้าเป็นหุ่นยนต์แบบนี้พี่สบอยเชื่อเลยนะครับว่าน้องๆหลายคนต้องอยากเห็นแน่ๆนะครับว่าหุ่นยนต์ Siren Head เนี่ยกับหุ่นยนต์ Cartoon Cat เนี่ยนะครับใครจะเก่งกว่ากันนะครับถ้างั้นก็อย่ารอช้าครับมาเลยโอ้โหนี่ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห What is that นะฮะ โอ้โหต้องอุทานมาเป็นภาษาอังกฤษกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ damage ของ Mecha Siren Head นะฮะจากการยิงปืนกลรัวๆนะครับอ้าวนะฮะอาจจะดูไม่ทันนะครับขออีกทีหนึ่ง ไปครับ Cartoon Cat หุ่นยนต์ครับพยายามซ่านะครับวิ่งเข้าไปก่อนแล้วโดน อะไรครับนี่ โอ้ นี่ฮะ โอ้โหนี่ครับ ท่าไซเรนเขย่าสะเดาเมืองนะฮะ โอ้โหปล่อยไซเรนมาแบบนี้มี damage ด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับแบบนี้นะฮะนี่ขนาดแค่ร่างแรกนะครับเนี่ยนะฮะอ้าวถ้างั้นเราขอ Mecha Cartoon Cat เวอร์ชั่นเกี่ยวกาดหน่อย มาแล้วนะครับเอาครับเจอกันหน่อยครับ โอ้โหแต่ไม่ไหวนะครับเอา โอ้นะฮะ ไม่ไหวนะครับสำหรับ Mecha Cartoon Cat เรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นร่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาละครับลำดับต่อมานะครับลองให้เจอกับ Traffic Light Head ดูบ้างนะครับจะไหวหรือเปล่านะครับ Traffic Light Head นี่แกจัดการ Mecha Cartoon Cat ได้นะครับโอ้โหแต่โดน damage แบบนี้เข้าไป เลือดหายไปจะครึ่งหลอดแล้วโดนยิงรัวๆไปแบบนี้อีกนะฮะยังไงครับจะได้โจมตีไหมตบไปอีกทีนึงและเรียบร้อยครับ โอ้โห damage จัดจ้านมากนะครับสำหรับ Mecha Siren Head นะฮะ ลองเป็น Chimney Head ดูบ้างครับเปรตหัวปล่องไฟครับพยายามจะวิ่งเข้ามาแบบนี้แล้วโดนปืนของ Mecha Siren Head จัดการไปอีกคนหนึ่งนะฮะ โอ้เดี๋ยวนั้นระยะอาจจะไกลไปหรือเปล่านะฮะเอาใกล้ๆหน่อยให้ได้ต่อยกันหน่อยครับ เอาครับ ต่อยนี่โอ้โหแต่ระยะเข้ามาใกล้ก็โดนแกใช้ไซเรนแบบนี้นะครับเป่าให้ถอยกระเด็นไปแล้วตั้งหลักป้อมยิงป้อมปืนยิงเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยครับ Chimney Head ก็ทนไม่ไหวนะฮะแบบนี้นะครับ เวนติโก้มาหน่อยครับแม่พี่กวางของเรานะฮะ กวาง AB Normal หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับ กำลังจะเสกต้นไม้นะครับแต่ว่าไม่ทันนะฮะ เจอ Mecha Siren Head เข้าไปแบบนี้นะครับ เอาละครับต่อเนื่องกันเลยครับอย่างรถไฟโทมัสนะครับ มาครับ ไม่ไหวนะครับ เจอระเบิดปุ่มนิวเคลียร์นี่ฮะที่อยู่ตรงอกของ Mecha Siren Head เรานะฮะ เอาต่อเนื่องกันเลยครับอย่าง Strange New Life Form บ้างนะฮะ เอาครับนี่ฮะ ยังไงครับมือแม่นาคไปทีหนึ่งก่อนนะฮะ Mecha Siren Head แล้วมีการปล่อยนี่ครับโอ้โห ปล่อยไซเรนแล้วยิงย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าทางด้าน Strange New Life Form ที่ทน damage ได้ดีเหลือเกินนะครับ เอาละครับแล้วเลือดเอาโอ้โห เหมือนจะไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าไปโดนท่าระเบิดนะฮะของทางด้าน Mecha Siren Head นะฮะ เอาแล้วครับโอ้โหนะฮะแล้วถ้าเจอกับเผ่า The Great Mother จะเป็นไงฮะ เอาไปยิงเขาด้วย <laughs> โอ้ยเราก็นึกว่าจะเผ่าเดียวกันเอาละฮะโอ้โหยิงแล้วนะครับยิงเข้าไปที่ช่วงขาของคุณแม่นะฮะ โอ้โห Mecha Siren Head แล้วนี่ครับ ท่าระเบิดแบบเมื่อกี้นะฮะที่เป็นเหมือน ultimate ของทางด้าน Mecha Siren Head นะครับ รุนแรงซะเหลือเกินนะครับใครโดนก็ต้องมีหงายนะครับเนี่ย ยังลืม megahorn ไปอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ชอบกินเผ่าพันธุ์ไซเรนเฮดนะฮะถ้ากันนะครับเราต้องให้ Mecha Siren Head จัดการนะครับ เอา ไปตบเขานะครับไปตบ ระเบิดไปทีเดี๋ยว megahorn ยังทนไหวนะฮะ โอ้เอาแล้วครับ และเป่าไซเรนเข้าไปนะเอามีเป่าได้เหมือนกันนะครับ เอาครับลำโพงใครจะดังกว่านะฮะต้องเปิดเสียงให้สุดนะครับ เอานะฮะ ตอนนี้ดูเหมือน megahorn จะแย่นะครับเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วครับ 5,000 4,000 3,000 นะฮะแต่เมกาบอกยังสบายๆเมกาไซเรนเฮดนะฮะ เรียบร้อยครับ เมกาไซเรนเฮดนี่ฮะ บอกว่าบังอาจมาโค่นล้างเผ่าพันธุ์ของข้านะฮะข้าต้องมาจัดการเจ้ากันเลยทีเดียวนะฮะ เอานะฮะพี่สบอยก็ลืมไปเลยนะครับว่าเมกาไซเรนเฮดนะฮะกับพวกไซเรนเฮดธรรมดาเนี่ยนะครับใครเก่งกันนะฮะเอาไซเรนเฮดมาเลยนะครับมาแล้วนะครับ พยายามจะวิ่งเข้าไปครับ เป่าไซเรนเข้ามาแบบนี้ครับ แต่เมกาบอกว่าไซเรนของนายมันเบาเกินไป นะฮะแล้วบินเข้ามารับ damage แบบนี้ครับก็ ไปไหนแล้วนะฮะ หายไปแล้วนะครับสำหรับ ไซเรนเฮดนะฮะเวอร์ชั่นบ้าคลั่งนะฮะ เอานะฮะโอ้โหโดยรวมนี่ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวละครระดับธรรมดา basic ทั่วไปนี่อาจจะสู้พี่แกยากนะฮะถ้างั้นนะครับพี่สบอยขอลองส่งยักษ์มาสู้สักหนึ่งคนนะฮะอย่างใครดีครับ นะฮะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะเอา day 17ไปเลย มานะฮะ day 17เอาไว้เค้นไปเลยนะครับ มาแล้วนะครับต้องปราบหน่อยนะ day 17 day 17บอกว่านะบังอาจมาทำลายเผ่าพันธุ์เทเวอร์เหรอ นะฮะ เอาแล้วนะครับและ day 17ตอนนี้ก็โดนปืนรัวๆเข้าไปนะฮะเลือดก็ลดอย่างต่อเนื่องเช่นกันโอ้ยนี่ครับ รอเหลี่ยมรอจังหวะอยู่นะครับสำหรับ day 17เรานะฮะ พอได้จังหวะแกก็ปล่อยแสงสีม่วงออกมานะฮะ ส่งเมกาไซเรนเฮดนะครับ กับห้องแลบของตัวเองไปเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ Day 17 V2 นะฮะอาจจะโหดเกินไปนะครับแต่พี่สบอยขอลดระดับความโหดลงมาหน่อยนะฮะให้เจอกับ ยักษ์อีกคนหนึ่งที่โหดใช้เล่นนะครับ ยักษ์ที่เป็นอิสุกอิสัยทั่วตัวแบบ Giant with Red Dot นะครับ เอาครับนี่ครับ Giant with Red Dot เดินแช่แสงสีแดงมาก่อนเลยนะฮะ และยังไงครับเบก้าโดนเตะกระเด็นครับแล้วดู Giant with Red Dot ดูชิวๆมากนะครับไม่วิ่งไม่อะไรเลยนะฮะ ชิวๆนะฮะปล่อยแสงสีแดงใส่ไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะ โอ้โหนี่ฮะ จัดการไปอย่างง่ายดายครับสำหรับ Giant with Red Dot เรานะฮะ เอาละมาต่อกันเลยนะครับตามธรรมเนียมช่องพี่สบอยนะครับตัวมาใหม่นะฮะต้องไปสวัสดีนะครับกิ้งก่ายักษ์แห่งเทเวอร์กันหน่อยนะฮะอย่าง behemoth นะครับอ่ะมาเลย แล้วนะครับ Mecha Siren Head เห็นไหมครับเนี่ยทำไมไม่รีบยิงครับเอากระโดดขึ้นไปครับจะขึ้นไปขี่หลัง behemoth หรือยังไงครับ เอาครับแล้ว behemoth ก็ดับดินไปเลยครับเอายิงไปไหนครับยิงขึ้นฟ้าครับ Mecha Siren Head ยิงขึ้นฟ้า และ behemoth รอบนี้ยังไงครับเหนื่อยหรือเปล่าไม่ยอมออกมาให้เห็นนะฮะ สงสัยต้องขยับมาหน่อยนะฮะ behemoth เราอ้าวมาแล้วนะครับโอ้โห behemoth บอกที่ไม่พอนะฮะหลบอยู่ใต้ดินตั้งนาน เอาอีกแล้ว หายอีกแล้วนะครับ behemoth รอบนี้นะครับแกง่วงหรือเปล่านะฮะ แล้ว behemoth รอบนี้อู้งานซะเหลือเกินนะครับอ่ะมาสักทีนะ behemoth นะฮะ มาถึงก็เท้าลูบๆแบบนี้ไปก่อนครับ โอ้นี่ฮะ behemoth ครับโอ้ยโดนท่านี้เข้าไป ไหวไหมฮะ behemoth นี่ครับคำรามเลยนะครับบอกจะกลับไปนอนต่อแล้วนะครับที่สปอยจะเรียกผมมาทำไมนะฮะ โอ้ นี่ฮะจบงานเลยนะครับ เอาละครับจบจาก behemoth ไปแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะนั่นก็คือนะฮะสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรานะครับ SCP 682 มาเลย โอ้โห682 นะครับ โอ้โหนี่นะฮะ ไปโดนท่านะครับลูกบอลไฟของ Mecha Siren Head นะครับ จระเข้อมตะเราก็ทนไม่ไหวนะครับในรอบนี้นะฮะ โอ้โหนะแล้วถ้าเสกให้ใกล้กว่านี้หน่อยจะเป็นไงครับจะได้งับไหม โดนอีกแล้วครับ โดนท่าอย่างนี้ของไซเรนเฮดเมกาเข้าไปนะฮะ ได้งับไปครับ งับไม่ได้เลยนะครับ เอาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนฉีกล่างครับ โอ้ดู replay กันอีกทีนะครับนี่ครับ Mecha Siren Head หยิบ682ขึ้นมาแล้วฉีกล่างเป็นชิ้นๆนะฮะ โอ้โหหมดสภาพเลยครับจระเข้อมตะของเรานี่นะฮะดูอีกทีนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับ682เรานะฮะ เอาละครับโหดโหดแบบนี้นะครับท่านเทพอาเรสเราก็บอกว่านะครับทนไม่ไหวแล้วนะครับที่จะมาทำนิสัยเกเรกับ จระเข้ SCP 682 ของเรานะฮะท่านเทพมาแล้วนะครับพร้อมที่จะจัดการสั่งสอนนะฮะ Mecha Siren Head แล้วนะครับเอานะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับว่า Mecha Siren Head จะสู้ท่านเทพได้หรือเปล่าไปเลย ท่านเทพยกขาและเหยียบทีเดียวหายครับ นี่ครับ บอกว่าจะมาเกเรอะไรกับจระเข้สุดน่ารักของฉันนะฮะ เอาครับลองส่งกองทัพ Mecha Siren Head ไปลุมท่านเทพหน่อยนะฮะ เอาครับโอ้ ท่านเทพพยายามจะเหยียบนะฮะ เหยียบทิ้งหมดเลยนะครับท่านเทพเรานะฮะ มีเป๋เหมือนกันนะท่านเทพมีเป๋เหมือนกัน เอาละครับ โอ้แต่ท่านเทพที่ถ้าโดนลุมนานๆนี่ก็ น่าจะทน damage ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เลือดลดเรื่อยๆเลยนะครับท่านเทพเรานะครับ เอาครับ อ่ะนะมาเลยจัดการท่านเทพให้พี่สมบอยดูหน่อยนะฮะสำหรับ Mecha Siren Head เรานะครับ โอ้ตอนนี้คอมค่อนข้างจะ lag นะฮะ มาแล้วครับ สงครามวันสิ้นโลกของท่านเทพหรือเปล่าครับ ท่านเทพเจอเยอะขนาดนี้ ยังไงครับ ไม่น่าจะไหวนะครับท่านเทพเรา เอาครับ ท่านเทพบอกทำไมวันนี้พี่สมบอยส่งงานหนักมาให้จังเลยนะฮะ โอ้โหคอมกระตุกรัวๆนะครับ จับตาดูให้ดีครับท่านเทพเราใกล้จะได้สิ้นอายุไขแล้วนะฮะ เหลือแค่700,000 600,000กว่านะครับและอีกปีจากทางนี้อยู่นะครับท่านเทพวิ่งมาจะทันไหมฮะ เอาครับหาเหลี่ยม โดนเข้าไปอีก ท่านเทพว่าไงหมดแก๊งนี้แล้วไปเสกโอ้โห นี่นะฮะ เรียกได้ว่าเกือบแย่นะครับ ท่านเทพเรา นะวันนี้โดนพี่สมบอยแกล้งนะครับเสกมาแบบ ไม่หยุดหย่อนนะครับท่านเทพแม่นะถือว่ายังใช้ได้นะครับที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับท่านเทพ เอาละครับแม่ก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครนะอย่างเจ้า Siren Head หุ่นยนต์นะฮะหรือว่า Mecha Siren Head นี่เองนะครับโอ้โหนะฮะน้องๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปพี่สมบอยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลย เอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามดูช่องพี่สมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ